วัย 60 ไม่ใช่เพียงแค่หลักไมล์ของอายุ แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่มีความหมายในเส้นทางชีวิตของแต่ละคนนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาของการแข่งขันต่อสู้ หรือการยืนยันตัวตนอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสให้เราหันกลับมาทบทวนใคร่ครวญและกลั่นกรองทั้งความคิดวิธี ใช้ชีวิตไปจนถึงความสัมพันธ์รอบตัวนี่คือเวลาที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่เหมาะสมและให้ความสำคัญกับความสงบในจิตใจรวมถึงสุขภาพร่างกายชีวิตในวัยนี้ ควรมุ่งสู่ความเรียบง่ายสมดุลและบวกมากขึ้น หลังจากใช้ชีวิตเกือบครึ่งศตวรรษเพื่อคนอื่น เพื่อบุตรหลานเพื่อหน้าที่การงาน และเพื่อความรับผิดชอบ วัย 60 คือเวลาที่คุณควรเริ่มใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง และแน่นอนรวมถึงการคัดสรรคัดกรองความสัมพันธ์ใกล้ชิดแม้แต่กับผู้ที่มีสถานะยาก ไม่ใช่ว่าคุณกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่เพราะคุณมีประสบการณ์พอที่จะเข้าใจว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการยื้อยุดเชื่อมสัมพันธ์ทุกอย่างให้แน่นแฟ้น แต่เกิดจากการกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เหนื่อยล้า ด้านล่างนี้คือ1ใน 6 ประเภทคนในครอบครัวที่คุณควรพิจารณาตั้งระยะห่างน็อตเพราะความโกรธหรือความเย็นชา แต่เพราะการปกป้องหัวใจจากพลังลบบางครั้งคือจุดเริ่มต้นของความสงบจริง ฮ่าฮ่าคนในครอบครัวที่นำพาความลบมาให้เสมอ ไม่มีอะไรที่เหน็ดเหนื่อยต่อจิตใจไปมากกว่าการต้องเผชิญหน้ากับคนที่เอาแต่ปล่อยพลังลบพวกเขามักมองทุกสิ่งด้วยสายตาที่หม่นหมอง และมุมมองเชิงลบไม่ว่าเรื่องราวรอบตัวจะสวยงามเพียงใดพวกเขาก็จะหาเหตุผลมาทำให้มันดูเลวร้ายทำนายล่วงหน้าว่าจะมีเรื่องไม่ดีหรือมักปฏิเสธความสุขของคุณเสมอ เมื่อคุณตื่นเต้นที่จะเล่าแผนท่องเที่ยวในวัยเกษียณพวกเขาจะเตือนว่าคุณอาจพลัดหลงป่วย หรือถูกลักทรัพย์เมื่อคุณดีใจที่บุตรหลานประสบความสำเร็จพวกเขากลับด่าว่า ยังเด็กไป หรือเดี๋ยวก็ล้มเหลวเหมือนคนอื่นคำพูดของพวกเขาเปรียบเสมือนเม็ดทรายที่ค่อยๆร่อนเข้าหัวใจคุณทำให้ความสุขเล็กๆน้อยๆค่อยๆจางหาย เมื่อเวลาผ่านไปจิตใจคุณจะถูกดึงลงความสุขในเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องไร้สีสัน เพราะเสียงเตือน และการวิจารณ์ที่ไม่จำเป็นคุณอาจเริ่มเก็บตัวไม่กล้าแบ่งปันความรู้สึก และอาจปล่อยให้พลังลบเหล่านั้นซึมลึกจนคุณมองโลกด้วยความสงสัยกลัว หรือท้อแท้ ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นในวัยที่คุณควรเรียนรู้ ที่จะเฉลิมฉลองชีวิตอย่างเบาสบาย ในวัย 60 คุณไม่มีแรงพอจะรับภาระเรื่องไม่ใช่ของตัวเองสุขภาพจิตในช่วงนี้ มีค่ายิ่งกว่าสมบัติใดๆ เพื่อปกป้องสิ่งนี้คุณ จึงต้องรู้จักตั้งระยะห่างพอเหมาะกับผู้ที่เอาแต่ส่งต่อพลังลบ แม้พวกเขาจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนเก่า คุณไม่จำเป็นต้องเถียงไม่ต้องพิสูจน์อะไรแค่รักษามารยาทความสุภาพ แต่ต้องแน่วแน่กำหนดเจอกันเฉพาะโอกาสสำคัญ และอย่ารู้สึกผิดที่ไม่อยากแบ่งปันเรื่องส่วนตัวกับพวกเขาอีกต่อไปเลือกอยู่ท่ามกลางคนที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้รับแรงบันดาลใจ และหัวเราะอย่างสบายใจ เพราะความสุขคือยาบำรุงจิตใจอันล้ำค่าในบั้นปลายชีวิตของคุณ เราเพิ่งแบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดในวิดีโอนี้ หากสิ่งที่คุณได้รับสามารถสัมผัสหัวใจคุณทำให้คุณเข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือกระตุ้นให้คุณได้ทบทวนบางแง่มุมของชีวิต โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจ หรือได้เรียนรู้มากที่สุด และถ้าคุณยังดูจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับเนื้อหานี้อย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้และกำลังร่วมเดินทางไปกับฉันในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ครับค่ะ คนในครอบครัวที่ชอบเอาเปรียบ และโผล่มาเฉพาะเวลาต้องการบางสิ่ง เมื่อคุณก้าวสู่วัย 60 คุณย่อมเคยผ่านเหตุการณ์มามากพอ ที่จะเข้าใจว่าความจริงใจไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวานหู แต่อยู่ที่การกระทำและการปรากฏตัวอย่างเงียบๆในช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอที่สุด คุณเคยช่วยเหลือญาติคนหนึ่งด้วยความเต็มใจ ให้ยืมเงินในยามลำบากสนับสนุนเรื่องงานให้ที่พักอาศัย หรือแค่นั่งฟังเรื่องระบายที่ยืดยาวเพราะคุณเชื่อในสายสัมพันธ์เชื่อว่าช่วยคนอื่นคือช่วยตัวเอง และหวังว่าในวันที่คุณลำบากเขาก็จะอยู่เคียงข้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณเริ่มตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวด พวกเขาจะโผล่มาแค่ตอนต้องการบางสิ่งพอคุณโทรไปพวกเขาไม่รับพอคุณส่งข้อความพวกเขาบอกว่ายุ่งมาก แต่พอพวกเขาอยากยืมเงิน หรือขอความช่วยเหลือพวกเขาจะมาหาคุณอย่างรวดเร็วพูดจาไพเราะและสัญญาสารพัดแต่ทันทีที่ได้สิ่งที่ต้องการพวกเขาก็หายไปอีกครั้งเหมือนไม่เคยสนิทกัน แย่กว่านั้นในวันที่คุณอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจพวกเขาไม่เคยแสดงความใส่ใจ หรือแม้แต่ถามไถ่ไม่มีคำพูดปลอบใจไม่มีอ้อมกอดให้กำลังใจไม่มีแม้แต่สายโทรศัพท์สั้นๆถามว่าพักนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยไหม คนแบบนี้ไม่ได้มาเพราะรักแต่เพราะหวังผลประโยชน์พวกเขามองคุณเป็นแหล่งทรัพยากรมากกว่าญาติที่ควรเคารพ นี่คือความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยว และไม่สมดุลน่าเศร้าที่มันพบได้บ่อยในครอบครัว แต่ในวัย 60 คุณไม่มีเวลาหรือพลังงานมากพอ จะอยู่ในวงจรของการถูกเอาเปรียบ และความผิดหวังแบบเดิมๆอีกต่อไป โปรดจำไว้ว่า ความผูกพันไม่สามารถวัดได้ด้วยสายเลือดเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความห่วงใยที่มาจากทั้งสองฝ่ายคุณสมควรได้รับความรักไม่ใช่เพราะคุณให้ได้ แต่เพราะตัวคุณมีคุณค่าจากชีวิตที่ผ่านการเสียสละอดทน และรักมาโดยตลอด ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะปฏิเสธไม่ต้องโกรธไม่ต้องทะเลาะแค่พูดคำว่า ไม่อย่างสุภาพเมื่อคุณไม่อยากตอบรับ และอย่ารู้สึกผิดที่คุณเริ่มตั้งขอบเขตกับคนที่รู้จักแต่จะรับโดยไม่เคยให้ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวคุณเพียงแค่กำลังเรียนรู้ ที่จะปกป้องตัวเอง ซึ่งบางทีคุณอาจละเลยสิ่งนี้มานานเกินไป ในวัย 60 คุณเดินมาเกินครึ่งของเส้นทางชีวิตแล้วตอนนี้คือเวลาที่คุณควรใช้ชีวิต เพื่อความสงบเพื่อความสัมพันธ์ที่จริงใจรู้จักให้และรับ และรู้จักปรากฏตัวไม่ใช่เพียงเมื่อมีเรื่องต้องการ แต่เพื่อจะถามด้วยความห่วงใยว่า วันนี้คุณสบายดีไหม คนในครอบครัวที่ชอบเปรียบเทียบ และทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่ใช่ญาติทุกคนจะเข้าใจเคารพหรือยกย่องคุณความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับแต่พบเจอบ่อยครั้งก็คือ บางคนแม้จะเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่คำพูดและพฤติกรรมของพวกเขากลับเหมือนเข็มแหลมคมที่ทิ่มแทงศักดิ์ศรีของคุณ โดยไม่ลังเลพวกเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเส้นทางชีวิตเฉพาะตัวของคุณ แต่กลับมองคุณผ่านมุมเปรียบเทียบกับคนอื่น และการเปรียบเทียบก็คือเครื่องมือที่พวกเขาใช้ในการลดค่าคุณ คุณเคยได้ยินคำพูดประมาณนี้ไหม พี่ชายบ้านเราน่าเก่งกว่าเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ น้องลูกพี่ลูกน้องมีลูกเรียนต่างประเทศส่วนลูกเธอเหรอ ไม่พูดดีกว่า ดูคนวัยเดียวกันสิยังแข็งแรงอยู่เลยไม่ป่วยไม่ไข้เหมือนเธอ คำพูดเหล่านี้ดูเหมือนไม่เจตนาแต่แท้จริงแล้วแฝงด้วยการตัดสินดูแคลน และทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องตะโกนด่าคุณเพียงแค่เปรียบเทียบไม่กี่คำ ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ดีพอ ด้อยกว่า หรือแย่ที่สุดคือไร้ค่า การเปรียบเทียบไม่ว่ามาจากใครล้วนเป็นศัตรูของความสงบในใจ โดยเฉพาะในวัย 60 ที่คุณได้ผ่านประสบการณ์มาทุกรูปแบบทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลวทั้งช่วงเวลาที่ภาคภูมิใจ และช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครอีเวนญาติพี่น้อง มีสิทธิ์มาวัดคุณด้วยบรรทัดฐานของใครคนอื่น หรือปฏิเสธความพยายามเงียบๆที่คุณใช้ทั้งชีวิตสร้างมา สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ไม่ใช่คำเปรียบเทียบ แต่คือคำรับรู้คือคำชมเล็กๆสายตาแห่งความเข้าใจ หรืออย่างน้อยที่สุดคือความเงียบที่เปี่ยมด้วยความเคารพหากพวกเขาไม่เข้าใจคุณ แต่หากการพบปะกับคนเหล่านี้ เต็มไปด้วยคำพูดบาดลึกเสียงหัวเราะเยาะเย้ยหรือแววตาดูถูกในนามของคำแนะนำด้วยความหวังดีคุณมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะเลือกถอยออกมาเพื่อปกป้องสันติสุขในใจตัวเอง วัย 60 ไม่ใช่วัยที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามความคาดหวังของใครชีวิตของแต่ละคนต่างมีเส้นทางจังหวะและคุณค่าเฉพาะตัวการที่คุณไม่เก่งเท่าพี่ชาย ไม่มีลูกเรียนต่างประเทศ หรือไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวแต่มันแปลว่าคุณกำลังใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริงตามแบบของคุณเองจงปกป้องพื้นที่ทางใจของคุณราวกับสวนล้ำค่าหากมีญาติคนไหนทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าทุกครั้งที่เจออย่าลังเลที่จะจำกัดการพบปะไม่ใช่เพราะคุณเกลียดพวกเขา แต่เพราะคุณเริ่มรักตัวเองมากพอแล้วที่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายหัวใจคุณอีกต่อไปเราเพิ่งแบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดในวิดีโอนี้หากสิ่งที่คุณได้รับสามารถสัมผัสหัวใจคุณทำให้คุณเข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้นหรือกระตุ้นให้คุณได้ทบทวนบางแง่มุมของชีวิตโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจหรือได้เรียนรู้มากที่สุดและถ้าคุณยังดูจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับเนื้อหานี้อย่างแท้จริงดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้และกำลังร่วมเดินทางไปกับฉันในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ครับค่ะ คนในครอบครัวที่ชอบควบคุมบงการ และไม่เคารพการตัดสินใจของคุณ วัย 60 ไม่ใช่ช่วงเริ่มต้นของชีวิต แต่คือช่วงเวลาที่คุณควรได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นช่วงเวลาที่คุณควรได้รับการรับฟังได้รับความเคารพ และได้เป็นศูนย์กลางของชีวิตตนเอง โดยไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความคาดหวังของใครอีกต่อไป แต่ที่น่าเศร้าคือยังมีญาติบางคน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพี่น้องหรือญาติใกล้ชิด ที่มักคิดว่าพวกเขารู้ดีกว่าคุณว่าคุณควรทำอะไรพวกเขาเชื่อว่าด้วยเหตุผลที่ว่าคุณแก่แล้ว จึงมีสิทธิ์เข้ามากำหนดชีวิตคุณ พวกเขาออกคำสั่งในรูปแบบของความห่วงใยเช่นว่า พ่ออย่าไปเที่ยวเลยวัยนี้อยู่บ้านปลอดภัยกว่า แม่กินแบบนี้ไม่ดีต่อความดันนะเลิกเถอะ ป้าอายุขนาดนี้แล้วยังจะไปมีความรักเดี๋ยวคนก็หัวเราะเอาหรอก ลุงจะไปคบหาเพื่อนใหม่อีกทำไมพักผ่อนเถอะ ฟังผิวเผินอาจดูเหมือนเป็นคำแนะนำที่หวังดี แต่เมื่อคำพูดแบบนี้ถูกกล่าวซ้ำๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความหวังดีแล้วแต่มันคือการควบคุม พวกเขาไม่ได้ถามว่าคุณต้องการอะไรไม่ฟังเสียงหัวใจของคุณไม่สนใจความสุขความฝัน หรือแรงปรารถนาใหม่ๆที่คุณอยากทำพวกเขาแค่ต้องการให้คุณใช้ชีวิตตามบทบาทปลอดภัยที่พวกเขาวางไว้และหากคุณอยู่นอกกรอบนั้นก็จะถูกมองว่าผิดที่ร้ายกว่านั้นพวกเขาทำให้คุณรู้สึกผิดหากคุณไม่ทำตามทำเหมือนกับว่าคุณกำลังเห็นแก่ตัวดื้อหรือเอาแต่ใจทั้งที่จริงแล้วคุณแค่ต้องการใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองนี่คือการควบคุมทางจิตใจที่แฝงมาอย่างแนบเนียนแต่รุนแรง เพราะมันค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจความกล้าตัดสินใจ และในที่สุดคุณอาจไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอีกต่อไปแต่ใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นต้องการ ในวัย 60 คุณไม่ใช่เด็กที่จะต้องมีคนคอยสั่งสอนอีกต่อไป และคุณก็ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ใครพอใจอีกคุณเคยเป็นผู้นำทางเคยเป็นเสาหลักเคยเสียสละมาตลอดชีวิตถึงเวลาแล้วที่คุณควรได้รับสิทธิ์ในการเลือกเส้นทางของตัวเอง โดยสมบูรณ์จงกล้าพูดว่าฉันรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรฉันฟังความเห็นของคุณแต่ฉันจะเลือกสิ่งที่ตรงกับหัวใจของฉันฉันไม่ต้องการให้ใครมาใช้ชีวิตแทนฉันอีกต่อไปเพราะความเคารพไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วยเสมอไปแต่มันอยู่ที่การยอมรับในทางเลือกของอีกฝ่ายแม้ จะแตกต่างแม้จะไม่สมบูรณ์แบบและแม้จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หากคุณมีญาติที่คอยควบคุมวิจารณ์หรือปฏิบัติกับคุณเหมือน โครงการที่ต้องบริหารจัดการ อย่าลังเลที่จะถอยห่างหรืออย่างน้อยก็จำกัดขอบเขตของพวกเขาให้ชัดเจนเพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริงควรเป็นการร่วมทางไม่ใช่การสั่งทางเราเพิ่งแบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดในวิดีโอนี้หากสิ่งที่คุณได้รับสามารถสัมผัสหัวใจคุณทำให้คุณเข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้นหรือกระตุ้นให้คุณได้ทบทวนบางแง่มุมของชีวิตโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจ หรือได้เรียนรู้มากที่สุด และถ้าคุณยังดูจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับเนื้อหานี้อย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้และกำลังร่วมเดินทางไปกับฉันในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ครับค่ะ ญาติที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเพียงเพราะคุณเลือกใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ในช่วงหนึ่งของชีวิต โดยเฉพาะเมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัยที่ต้องการความสงบความสุข และการกลับมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นคุณอาจคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกเสียทีหลังจากทุ่มเทให้กับลูกหลานครอบครัวหน้าที่ และสังคมมาทั้งชีวิตก็ถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเอง โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังอีก แต่ความเป็นจริงกลับไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ลืมหน้าที่ หรือความรับผิดชอบใด ๆ แต่ญาติบางคนกลับมีวิธีบั่นทอนใจ อย่างแนบเนียนพวกเขาไม่ใช่คนที่ขึ้นเสียงใส่คุณไม่ใช่คนที่ต่อว่าตรงๆ หรือแสดงอารมณ์รุนแรง แต่พวกเขากลับใช้คำพูดที่แฝงด้วยความรู้สึกผิดความคาดหวัง และแรงกดดันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการมีความสุขของคุณคือสิ่งไม่เหมาะสม พวกเขาอาจกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบๆ หรือแซงว่าเป็นคำพูดเล่นแต่คุณกลับต้องกลืนน้ำลายอย่างเจ็บปวดเมื่อต้องได้ยิน แม่จะไปเที่ยวแล้วใครจะดูหลานล่ะ ยังหัวเราะได้อีกเหรอทั้งที่บ้านเพิ่งมีเรื่องเศร้า ป้ามีเวลาไปแต่งตัวทำสวย แต่ไม่โทรหาญาติญาติบ้างเลย ลุงใช้เงินซื้อของให้ตัวเองทั้งที่หลานยังลำบากอยู่ คำพูดเหล่านี้อาจดูไม่แรงไม่รุนแรงแต่กลับทำให้คุณรู้สึกผิด ลึกๆ โดยไม่รู้ตัวมันเหมือนถูกปลูกฝังให้คุณรู้สึกว่าความสุขของคุณต้องขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของคนอื่นต้องมีเงื่อนไข และต้องเสียสละอยู่เสมอแม้วันนี้คุณไม่ได้เป็นเสาหลักแบบเมื่อก่อนแล้ว คุณอาจเริ่มสงสัยในสิ่งที่คุณกำลังทำ เราผิดเหรอที่อยากไปเที่ยว เราใจร้ายไปไหมที่ซื้อของขวัญให้ตัวเอง เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างไหม นี่คือกับดักทางอารมณ์ที่คนบางคนใช้ โดยไม่รู้ตัวพวกเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของทุกคน แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนสร้างปัญหาใด ๆ ก็ตาม แต่ในความเป็นจริง คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตตามแบบของคุณ คุณมีสิทธิ์จะหัวเราะแม้โลกจะยังเศร้า คุณมีสิทธิ์จะเดินทางแม้บางคนจะอยากให้คุณอยู่กับพวกเขาเสมอ คุณมีสิทธิ์จะซื้อของให้ตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาคอยตัดสินว่า เหมาะสมหรือไม่ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวเลย คุณแค่หยุดการลืมตัวเอง หลังจากที่ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอดหลายสิบปีการหันกลับมาใส่ใจตัวเองคือสิ่งที่คุณควรทำ ไม่ใช่ต้องขอโทษสำหรับมัน หากคุณต้องเผชิญกับญาติที่ทำให้คุณรู้สึกผิดซ้ำๆบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้อย่างโกรธเคือง หรืออธิบายอะไรเลย แต่จงนิ่งให้มั่นใจในความสุขของคุณเอง เพราะการยอมรับ และรักตัวเองไม่ใช่การละเลยใคร แต่คือการรักษาหัวใจให้ยังแข็งแรงพอที่จะรักผู้อื่นต่อไปได้ในระยะยาวจำไว้ว่า การมีความสุขไม่ใช่ความผิด การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว และการตั้งขอบเขตกับคำพูดของคนอื่นคือการรักตัวเองในแบบที่คุณสมควรได้รับ สิ่งที่น่ากลัวคือความรู้สึกผิดนั้นไม่เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆซึมซับสะสม และกัดกร่อนความสุขของคุณอย่างช้าๆคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันจะผิดไหมถ้าไม่กลับบ้านช่วงนี้ ฉันจะถูกตำหนิไหมถ้าใช้เงินไปเที่ยว ฉันควรหยุดหัวเราะไหมถ้าฉันยังไม่ได้ช่วยใครเลย สุดท้ายคุณก็ยอมพับเก็บความต้องการของตัวเองอีกครั้งเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่ใจอยากเพียง เพื่อรักษามาตรฐานที่คนอื่นกำหนดให้คุณโดยที่คุณไม่ได้เลือก แต่ความจริงก็คือ คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลยที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง วัย 60 ไม่ใช่ช่วงชีวิตที่ต้องดำรงอยู่เพื่อตาใครมอง แต่เป็นช่วงที่คุณควรได้เก็บเกี่ยวผลแห่งการให้ได้รับความรักกลับคืนได้พักผ่อน และได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องขออนุญาต หรืออธิบายให้ใครฟัง คุณเคยให้มากพอแล้ว ให้แก่ลูกหลานให้แก่ครอบครัวให้แก่หน้าที่ถึงเวลาที่คุณจะมีสิทธิ์เลือกว่า จะไปที่ไหนกินอะไรพบใคร หรือแค่อยู่คนเดียวโดยไม่รู้สึกผิด นี่คืออิสรภาพทางใจที่คุณสมควรได้รับ หากมีใครในครอบครัวที่ทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณดูแลตัวเองให้รู้ไว้ว่า พวกเขาไม่ได้รักคุณในทางที่ถูกต้องพวกเขาอาจเผลอ หรือจงใจควบคุมคุณให้อยู่ในบทบาทที่พวกเขาคุ้นเคย บทบาทของคนที่ยอมเสียสละเสมอคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกเพื่อความสุขของตัวเอง แต่นี่คือเวลาที่คุณควรกล้าพูดว่า ฉันรักลูกรักครอบครัว แต่ฉันก็รักตัวเองเช่นกัน ฉันยังห่วงใยแต่ฉันก็สมควรมีความสุข ฉันไม่ได้ทอดทิ้งใคร ฉันแค่กำลังเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เต็มที่ จงห่างหรือจำกัดความสัมพันธ์กับญาติที่ไม่สามารถยอมรับความสุขของคุณในแบบที่คุณเป็นได้ เพราะความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากการกล้าทิ้งความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณตั้งแต่แรก เราเพิ่งแบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดในวิดีโอนี้ หากสิ่งที่คุณได้รับสามารถสัมผัสหัวใจคุณทำให้คุณเข้าใจชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือกระตุ้นให้คุณได้ทบทวนบางแง่มุมของชีวิต โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจ หรือได้เรียนรู้มากที่สุด และถ้าคุณยังดูจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับเนื้อหานี้อย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้และกำลังร่วมเดินทางไปกับฉันในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ครับค่ะ ญาติที่ไม่เคยรับฟังมีแต่ตัดสินคุณเสมอ เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีหลายสิ่งในโลกภายนอกอาจดูไม่สำคัญเท่าเมื่อก่อนคุณไม่ได้โหยหาความตื่นเต้น หรือวิ่งไล่ตามสิ่งฟุ่มเฟือยอีกต่อไปความเงียบความสงบ และบทสนทนาที่จริงใจต่างหากที่กลายเป็นสิ่งล้ำค่าณจุดนี้ของชีวิตสิ่งที่คุณปรารถนาอาจเรียบง่ายมาก แค่การได้นั่งลงพูดคุยกับใครสักคนอย่างเปิดเผย โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกขัดจังหวะถูกตัดสิน หรือถูกวิเคราะห์จนความรู้สึกภายในกลายเป็นเพียงปัญหาที่ต้องถูกแก้ไข คุณไม่ต้องการคำแนะนำที่ดูเหมือนหวังดี แต่แฝงด้วยการตัดสินคุณไม่ต้องการถูกเปรียบเทียบถูกยกตัวอย่าง หรือถูกโยนเข้าไปในกรอบความคิดของใครอีกคนคุณแค่ต้องการใครสักคน ที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นฟังด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยท่าทีเหนือกว่าไม่ใช่ด้วยสายตาแฝงคำพิพากษา หรือถ้อยคำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอแต่น่าเศร้าที่ในบรรดาญาติของคุณบางคนกลับไม่สามารถทำสิ่งเรียบง่ายนี้ได้เลยพวกเขาไม่เคยรับฟังอย่างแท้จริงทุกครั้งที่คุณกล้าเปิดเผยความรู้สึกพวกเขากลับรีบตัดบท หรือแทรกความคิดของตัวเองเข้าไปในทันทีจากบทสนทนาที่คุณหวังจะเป็นสะพานของความเข้าใจกลับกลายเป็นเวทีของการตัดสินวิจารณ์และสรุปคำตัดสินว่าคุณผิดโดยไม่เคยพยายามเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจของคุณเลยแม้แต่น้อย คุณเล่าเรื่องบางอย่างในอดีตเรื่องที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยในใจพวกเขาตอบว่า ก็แค่อดีตทำไมยังเอามาคิดอีก โดยลืมไปว่าบางบาดแผลไม่ได้หายไปเพียงเพราะเวลาผ่านไปแต่ต้องการการรับฟังเพื่อเยียวยาคุณพูดถึงความรู้สึกค้างคาความเจ็บปวดที่ไม่เคยได้รับคำตอบพวกเขากลับย้อนถามด้วยน้ำเสียงตัดรำคาญว่าอายุมากแล้วยังไม่รู้จักปล่อยวางอีกเหรอ ทั้งที่ในใจคุณไม่ต้องการคำสอนใดๆแต่แค่หวังว่าจะมีใครเข้าใจว่าความรู้สึกของมนุษย์ไม่มีวันหมดอายุ คุณเพียงแค่ต้องการใครสักคนที่จะนั่งข้างๆฟังคุณ โดยไม่ขัดจังหวะไม่สรุปแทนไม่ใช้คำพูดเย็นชาห้วนสั้น หรือแม้แต่เสียงหัวเราะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนความเจ็บปวดของคุณไม่สำคัญในวัย 60 ปีสิ่งที่มีคุณค่าไม่ใช่จำนวนคนที่อยู่รอบตัวแต่คือคุณภาพของการอยู่ร่วมกันคุณไม่ต้องการคนมากมายแค่มีหนึ่งคนที่สามารถฟังคุณอย่างแท้จริงเห็นค่าความรู้สึกของคุณ และยอมรับในความเป็นคุณอย่างที่คุณเป็น โดยไม่มีเงื่อนไขนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับความสุขที่แท้จริงในช่วงปลายของชีวิตหากใครบางคนอีเวนญาติของคุณเอง ยังคงทำให้คุณรู้สึกว่าเสียงของคุณไม่มีค่าหรือความรู้สึกของคุณเป็นเพียงปัญหา ที่ต้องรีบปิดคุณมีสิทธิ์เลือกที่จะถอยออกมาไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยความรักตัวเองเพื่อปกป้องหัวใจที่ผ่านมาหลายสิบปีของความอดทนเพื่อเก็บช่วงชีวิตที่เหลือไว้กับคนที่ฟังคุณจริงฮ่าฮ่าและทุกครั้งที่คุณพยายามพูดออกมาคุณกลับรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งขึ้นราวกับความรู้สึกของคุณไร้ค่าเหมือนคุณกำลังพูดกับกำแพงหรือแย่กว่านั้น เหมือนถูกลากขึ้นศาลโดยไม่มีสิทธิอุทธรณ์การรับฟังอาจดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายแต่แท้จริงแล้วมันคือของขวัญล้ำค่าการฟังที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเงียบให้คุณพูดจบแต่คือการเปิดใจอย่างเต็มที่ไม่ขัดจังหวะไม่ด่วนตัดสิน และไม่พยายามสวมความคิดตัวเองเข้าไปในเรื่องของคุณคุณผ่านอะไรมาแล้วมากมายในชีวิตคุณไม่ได้ต้องการให้ใครมาเปลี่ยนคุณอีกแล้วคุณเพียงแค่ต้องการให้ใครสักคนเข้าใจแต่ญาติประเภทนี้กลับมองว่าตัวเองคือพวงมาลัยที่มีสิทธิ์ตัดสินแก้ไขและสั่งคุณในทุกคำพูดที่คุณเอ่ยราวกับคุณยังไม่โตพอจะรู้ใจตัวเองนั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือการควบคุมที่แฝงตัวอยู่ในคราบความหวังดีจงกล้าที่จะก้าวออกจากความสัมพันธ์แบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องทนกับบทสนทนาที่ทำร้ายจิตใจคุณอีกต่อไปให้เวลากับคนที่พร้อมจะรับฟังคุณอย่างแท้จริง คนที่เข้าใจความเงียบ เคารพในความรู้สึก และให้เกียรติเรื่องราวที่คุณเลือกเล่า วัย 60 ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการถกเถียงเพื่อเอาชนะ แต่คือเวลาที่คุณควรได้รับความสงบในหัวใจอย่างแท้จริง และความสงบนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเลือกอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นคุณได้เต็มที่โดยไม่ต้องปกป้องตัวเอง ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นญาติจะสมควรได้รับตำแหน่งในวงกลมใกล้ชิดของชีวิตคุณเมื่อก้าวเข้าสู่วัย 60 ความผูกพันทางสายเลือดไม่ได้หมายความว่า เขาจะปลอดภัยกับจิตใจของคุณเสมอไปมีความสัมพันธ์บางอย่างแม้จะอยู่ภายใต้ชื่อสายเลือดเดียวกัน ก็อาจเป็นต้นตอของความเจ็บปวดความเหนื่อยล้า และการสูญเสียความสุขในการมีชีวิตอยู่และในวัยนี้ ช่วงเวลาที่หัวใจของคุณต้องการการปลอบประโลมมากกว่าการตัดสิน คุณมีสิทธิ์เลือกได้มีสิทธิ์เก็บไว้ และมีสิทธิ์เดินจากไป การเว้นระยะห่างไม่ใช่เพราะเกลียดชังไม่ใช่การตัดญาติขาดมิตร และไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง และมีเหตุผล เพราะมีเพียงเมื่อคุณรู้จักปกป้องตัวเองจากบาดแผลที่มองไม่เห็นคุณ จึงจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และยิ้มออกอย่างจริงใจในช่วงเวลาที่เหลือ วัย 60 ไม่ใช่บทสรุปของชีวิต แต่คือประตูที่เปิดสู่อีกบทใหม่ บทที่คุณไม่ต้องแบกภาระไม่ต้องทำให้โลกพอใจอีกต่อไปแต่เพียงแค่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง จงใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่ทำให้ใจคุณสงบ จงอยู่ใกล้ผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าได้รับการเข้าใจ และไม่จำเป็นต้องฝืนแสร้งเพื่อให้ดูคู่ควร จงอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนได้เพลิดเพลินได้ค้นพบความสุขเล็กๆ อย่างแท้จริง จากถ้วยชาร้อนยามเช้าหนังสือเล่มโปรด หรือจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวที่ฟังคุณด้วยความจริงใจ เพราะที่สุดแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีคนอยู่รอบตัวมากมาย แค่เพียงมีไม่กี่คนที่พอใจรักคุณอย่างถูกทางก็เพียงพอแล้ว และคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรยิ่งใหญ่เพื่อให้ใครยอมรับ แค่เพียงใช้ชีวิตแต่ละวันให้เต็มที่ ตามแบบที่ทำให้คุณรู้สึกสงบใจทุกครั้งที่หลับตาในยามค่ำคืน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องราวที่ผ่านมา มันส่งผลอย่างไรต่อมุมมองหรือการใช้ชีวิตของคุณ ฉันอยากชวนคุณมาแบ่งปันความคิดเห็น และสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงไว้ใต้คลิปวิดีทัศน์โอนี้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ ที่จะช่วยเติมพลังให้กับชีวิตของคุณนะครับค่ะ